สวัสดีครับวันนี้เราจะไปถ่าย MV กันแล้วครับนี่เป็น
ฮะฮะฮะ
คนเรียกอะไร vlog
วิล็อก
นะครับจะเดินทางไปที่ค่ายกันก่อน
อ้าว
ค่ายสตูของเรานั่นเองนะครับ Color Room นี่พระเอกนะครับดูดีๆนะครับนี่พระเอกครับดูการแต่งตัวครับนี่เพื่อนพระเอกครับเพื่อนพระเอกทองทั้งตัวเลยนะครับแต่งตัวแบบผู้ดีมากแตกต่างกันเลยกับกู <laughs>
ปาไปซื้อยาเส้นไปจากกันก่อน
ขั้นตอนแรกต้องยาเส้นไปจากขาดไม่ได้
อ้าว
น้องนำแกงได้ตำปนิกปี ปิดใจ แต่รถเรายังไม่ได้ เดี๋ยวเส้นไปจาก
เราไม่รู้ว่าจะร้านไหนกันเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปตัดต่อใส่ข่าวอะไรวันนี้ก็ยักได้อะไรก็เดี๋ยวได้ ถุง ได้เบื้องหลังเล็กๆน้อยๆในการถ่าย MV อะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้คือแบบอะไรวะคือมันผจญของเราคือ
พ้นครับ
ฝนครับ
หนองพ้น
ดูสิครับสภาพอากาศนะครับ นี่คือวันแถวบ้านเรานะครับ เป็นไรครับ
นี่คือมันผจญของผมนะครับ
ต้องตัวครับ
ผมเป็นคนนวดครับ
โกนหนวดนะครับปริญญานะครับ
รับปริญญา
บัณฑิตรับปริญญาต้องโกนหนวดทุกคนนะครับ
นี่คือมันผจญ
ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไปใส่เช้าให้มันน่าฟังมันตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตุ้งตุ้ง อะไรแบบนี้
ตัดครับ ติดกฎหมาย
ถ่ายคลิปกัน เดี๋ยวเจ้าเน็ตจดยับนะครับ เจ้าเน็ตจดยับนะครับขับรถไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับ เก็บค่าไปเพื่อเป็นยูทูบเบอร์ดัง เพื่อเป็น vlogger ดัง วันนี้สิ่งที่กังวลก็คือแบบไม่รู้นางเอกคือใคร แล้วก็ไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยคุยมาก่อนต้องไปทำความรู้จักกันหน้ากลอง นะครับ คงจะเกินมาเลยนะกลัว บางคนเนี่ยกูไปได้รูปไอ้ลูกเจ้าก็ตีบอกก็ มึงจะไม่บอกกูปอลูกเจ้าก็อะไรรูปกูไปยืนกดกลองมันนี่มือกูอยู่มัน
มือจัน
<laughs> มือกูอยู่มันเลย แจ้งเข้าหน้าแบบนี้ กลองจะหมด
ไม่เก็บมาใต้เดี๋ยวนู้นแบบเป็นต้นเป็นต้นไม่เลยก็ตัดก็ได้ขับรถไม่ต้องใต้ไปจากนี่ถึงนู้นแล้ว
ได้ แบบยูทูบเบอร์เลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ค่ายเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ค่ายเพลงของเราแล้วนะครับ แต่มันมกมกอย่างวะไม่มีนวด <laughs>
กำลังปลูกครับปลูก
นวด
ไปยืมปากกาเมจิกเขียนเลย
น่าก็อยู่บ้างดิ
บ่มีผู้ใด
ไผอยู่บ้างนี่
จ้างหมู
นี่คือประตูของเรานะครับต้องคัดประตูดูนะครับ
อ้าว ประตูล็อก
จิบหายแล้วก็ทิ้งเรา ทิ้งฉันไว้ตรงนี้ได้ยังไง
ไม่เป็นไร เรามีรถไป
แจ๋งไปเลยเพื่อน
มีกุญแจ
ตอนนี้เราโดนทิ้งนะครับ
ที่สาม
เราโดน อยู่
ไม่รู้ เป้
ไม่อยู่
ไม่รู้
เราโดนทิ้งนะครับตอนนี้ไหนห้างใจดำจัง ปิดตู้
ร้านนี้ ไป
โอเคไป
เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน เราจะไปหาลูกผมมาไปดับกินปากกันนะครับ ผมจะไปหาปากกามาเขียนนวด
อุ้ยดูด ก็ตื้อกลางในปกติ
จะเดินไปซื้อ
ไปหาซื้อลูกอมกันนะครับเผื่อต้องมีฉากที่ต้อง จูบนางเอกอะไรแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ปัดสีแบบตะเหลิงเกินไป
นั่น
เดี๋ยวซ้ายไปก่อนก็แล้วกันครับเดี๋ยวเซเว่นนะเนี่ยเพื่อน
นั่นมันเอง
อะไรวะ เฮ้ยเชื่อช่วยวะเชื่อฮาวาย เชื่อฮาวายสวยจัด
ไม่เชื่อว่า
นั่นแหละลายอยู่ อุ้ยไก่ยักษ์ เป็นยูทูบเบอร์ต้องตื่นเต้นทุกอย่าง
กลัวอยู่นะ
กล้วยครับ
ปล่อยนะเว้ย
ไกลทำไมมึงถึงเดิน
กูไม่คิดว่ามันไกล
เป้าหมายของเราคือจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ได้เจอไปตามห้างกุชชี่
ที่จะเจอนี่เลยจ้ะ
ด้วยนะ
กูทำด้วย จัด
เฮ้ย
กี่บาทวะ
นั่นแหละมีราคา2,050 บาท 2,500 บาท
1,500
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ตามตรงนี้
นัด เล่นไม่เป็น ติดเกาะครับ เกาะกลาง โอเคในที่สุดเราก็มาถึงเซเว่นอีเลฟเว่น ใน มาถึงเซเว่นแล้วนะครับ แมทเขาไม่ใช่ ถูกด่าที่ นี่
เอาแบบนั้นเลือก
สวยครับ <laughs> นี่ลูกกลมเบือน แบบไหนว่าตีว่าห่อห่อห่อลูกกลมห่อห่าห่อลูกกลมห่อห่าห่อห่าห่อห่าห่อ ที่ได้ด้วย ที่ได้ห้องที่นี่ ห่อ หิวหรือเพื่อน เหนื่อยเหรอ งั้นก็กินข้าวก่อน คำสุดท้ายครับ โอ้โอ้ ผมรับบทเป็นยูทูบเบอร์วันนี้
ยูทูบเบอร์
ถ่ายทำเบื้องหลัง
แต่แล้วเบื้องหลัง
ใช่ vlog
แต่ลุงพล
ไอ้ vlog
แต่ลุงพลเหรอ
นี่คือตากล้องของเรานะครับ เราจะตั้งกล้องแอบๆไว้ เดี๋ยวเราจะซุยตูดกัน <laughs> นี่ vlog วันนี้ vlog
Walker
vlog ไหนตัวไหนดังอยู่เมื่อกี้
ตัวเนี้ย
ไหน
ไปจ้างเล่น
ก็ต่อยังไงอ่ะ
พี่ดำจัดเรือรอบนี่
จัดไป
เพลงไม่ได้เป็นหมอขอตลาด
ขอดี
ที่ไม่ได้เป็นหมอ
เย้ เป็นห่วง ใจของฉันทั้งดวงมันยกให้เพียงแต่เธอ ถึงฉันไม่ได้เป็นหมอ แต่ฉันอยากดูแลเธอ <laughs> มันมีคอร์ดผ่านด้วยพี่ ฉันอยากดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้เป็นแฟนเธอ จะคอยดูแลตลอดไป เฮ้ย เจ๋งว่ะ พี่สามเล่นเป็น
เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นนานถึงมือมันแข็ง
เออว่ะเจ๋ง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 
ตั้งมีเรื่องวงเลยไป มันลูกคนไปจ้าง
เนี่ยสองคนโฟกซอง
อ๋อ
แต่ที่ผมเรียนมามันแบบนี้ไหมพี่มันก็นับแบบนี้ไหม C D E F G A B ไหม
อ๋อ แต่ว่ามันนับจากตรงนี้นะถ้าไอ
อ๋อจากริมนั้นใช่ไหม
อันนี้เป็นถ้าเกิดว่านี้มีสองอันก็คือตัวนี้เป็นตัวโด
ริมหู อ๋อ
C D D E
G A B เออนั่นแหละผมก็ฝึกอยู่เหมือนกัน
แต่ถ้าสามตัวนี้มันจะเป็น F เลย F G ฟาโซลาทีโด
อ่า
โดเรมีฟาโซลาทีโด
ไม่เสียงมันออกจากไหนข้างล่างนี่เหรอ
ไม่รู้กันน่าจะใช่
ใช่ไหม
ต้องเล่นเลยไหม
เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นเลย
เราเลยกันดิม
เฮ้ยคู่อ่ะเล่นคู่อ่ะ
ข้างดาวกินกล้วยไปจ้ะ เป็น
ดึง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 
ก็เป็นเพลงอะไรก็อย่าว่าเป็นเพลง มันเบื่อวะ คือส่วนมากนะบอกว่าเรียน พื้นฐานก็คือต้องมีข้างดาวกินกล้วย
เพลงเหมือนกัน นี่คือตากล้องนะครับหล่อสุดๆครับคนนี้ เนื้อหัวนะฮะ พอดีว่า
มาจากวัดเส้าหลินครับ
วัดเซาลิน เดี๋ยวผมไปตัดต่อลง YouTube
เขาได้แล้วก็ไม่ได้เป็นหมอ
อีเบื่อน จำคอร์ดเพลงตัวเองไม่ได้
ลองนะ
ได้ครับมา
อ๋อ
อ้าว
จัดเลยครับ
ขึ้นตอนเราเดี๋ยวผมทวนกัน
ตันตาตันตาตันตา
ขึ้นตอนเราก็
เอา เพลงตัวเองนะเว้ยเพื่อน
เพลงมึงเนาะ
อ๋อไม่กูอะ
ก็เลยอ๋อขึ้นเลยขึ้นเลย
คอโอเคไป 3 4นี่โซโล่โดยอาจารย์สาวนะครับ
อ้าว
ขออนุญาตเป็นห่วงได้ไหม ไม่รู้ว่าข้างกายเธอมีใครหรือยัง ถ้ายังไม่มี ฉันขอไปอยู่ข้างๆขอสมัครเป็นคน รู้ใจ เอ้ยสัญญาจะทำให้ดี ถ้าเธอให้โอกาส ฉันจะรัก ภักดีตลอดไป ถึงไม่ได้เป็นหมอ แต่ฉันก็เป็นห่วง ใจของฉันทั้งดวงมันยกให้เพียงแต่เธอ ถึงฉันไม่ได้เป็นหมอ แต่ฉันจะดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้เป็นแฟนเธอ จะคอยดูแลตลอดไป เธอ จะรักแต่เธอตลอดไป เย้ โอเคได้แล้ววง เนี่ยวงเรา รับงานเลยพรุ่งนี้ รับงานเลยพูดรับงานเลย
คนละร้อย
คนรับงานเลยพรุ่งนี้ เฮ้ยพี่เป้งติดกรงได้นี่วะ
ที่เป็นบ้าน
เออ
เออ
นี่นะครับพรุ่งนี้พวกเราจะรับงานกันนะครับ
ออดิชั่นเลยเลยนะ
ออดิชั่น
รับงานรับงาน ไปจะ ถ้ารักและแกแน่คงยกหัวใจพี่ฟันผมเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังให้ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลและเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนมีค่าจะใส่ใจเป็นแม่รักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน จบแล้วนะครับวงเรา ชอบบ้านขาดหนูใต้ไปยาวเลยเนี่ยลี่
อืม
รู้ว่าคลิปโยกมาบันรื้อมั้ง
สวัสดีครับทุกคนก็
เอาไปตั้งไว้ที่ข้างในหน้าตู้เย็น
วันนี้นะครับ
ใครขับรถยังมีไหม
จะไปถ่าย
สวัสดีครับ
MV กันนะฮะ
ขับรถยังมีเลย
ไม่ได้
เป็นตากล้องของคารุมครับก็
ไอ้ตรงนี้
ตรงนั้น
ซีน
ที่เอ๊ะแต่ว่าไงการตั้งห้องหน้ากา
แรกก็เริ่มกันเลยครับ อ้าว
โอ้นะอ๋อ
เอาต้นปกติ
นี่พี่เป็ด ขอให้กูไอ้น็อต
ไม่ ใช่มั้งบางที
กูมีรักนะไม่ใจ
ที่
รักแล้วมึงบอกจำพื้นแล้ว
ไม่เอาคนดี
คือถ้ารักกันไม่บอกกันใช่ไหม
เฮ้ยบีพิษ
คือถ้าบอกกันก็
ยันบีพิษไม่จ่ายไง ยันไม่จ่ายตั้งไว้เน่งๆเราก็เอาไปจ่ายเครื่องเดิมเลย
เบ็ดมันไม่ค่อยนั่นแหละก็เลยเลย เบ็ดมันไม่ค่อย
นี่ทำบื้อเลย ปิดลบไปบื้อ ไม่ตุกเลย ยุ่งแน่นรถตีบเลยตอนนี้
ใคร
คุณตกเลยมา
เนี่ยเดี๋ยวป้า
น้อยๆต่อเดียวตอนช่วยยินดำให้กลุ่มเล็กนางเอกเออ
ปีบิดป้าติดปีบิดวะ ใจได้ หมกไหม
อีมันหนังเนี่ย
หล่อมาครับทุกคนหล่อมาก
ไม่ที่เป็นตีหนังเมื่อตีหนังรอรถนั้น
ชุดแรกเลยนะฮะในการ
ตรงนั้นเนี่ย
ขึ้นไปกัน
ไปเลยไปตามไปเลยเย็นแต่วะ
ถ่าย MV วันนี้เย็นมาก โอเคนี่เราก็ต้องเดินทางไป location แรก นะครับเอานาฬิกาต้องส่งนะครับ
ใช่วะ น่าจะใช่ครับไปเราจะซิ่งมอเตอร์ไซค์กันไป
โอเค ไป จัดไป เพราะว่ามันจะเป็นฉากที่ ต้องเว้น จักรยานกับนางเอกนะครับ ยกล้อ
เฮ้ยบงเอือด
โบงเอือดด้วยร่มเต็มหมดด้วยเพื่อน Ford Ranger Adapter ใหม่ ทุกวันนี้ เข้ามาส่งของอะไรอ่ะรถส่งของไม่ใช่เหรอเพื่อน
หูชุ่มหูรถนี่
ได้ดอกแยมาแล้วไหมนี่
เออได้มาเร็วลืม
โอเค
ถูกพลาดไปแล้วหัวรถนี้
ไปเลยไปเลย
ในห้างครับในห้างครับ
กลับกันก็ เราจุ้งดูกันเลยหัวรถนี่เหรอ
เอากามกกับ
ช่วงนี้ในห้างคือแบบ
ในห้างเรา
เมียขังไม่ให้ไปไหน
บทชีวิต แม่มันจะหนักหนา
พี่อย่าลืมแป้งนะ เฮ้ย ทำจากไอ้
มาเลย
โอ้เลยมันต่ำมันอยู่สูงมารถกูเลยเหรอ สูงมากครับสูงมาก
โอ้ยเหยียดแม่มทิ่มใกล้กูเลย แน่ติดตังตีนเขา ไอ้ปันนี้
ตังครับคือ
อ๋อ โอเคใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ สู้ Ford Ranger Adapter ใหม่ใส่หมวกนิดหน่อย ว่าตอนนี้ฝนตกครับ save ตัวเองนิดนึง คลาสสิก เลื่อนไปเลยครับ นะตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นหน้านางเอกนะครับ สถานที่แรกนะครับที่เราจะมาถ่ายกันก็คือหานาฬิกา
หอนาฬิกา
ตะปง แฮ่ มีหมารถไฟด้วย ไปแล้วโชคดีครับเดินทางปลอดภัย
ได้แล้ว
นี่คือเตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายเลยครับ
เฮ้ย ของปลา
ครับ
นี่ครับอันนี้
นี่ครับ
มองหมดน่าจะปี ตาเอก รองแต่ว่าตอนนี้เล่น เนี่ยเล่นกันกล้องคนเดียวมัน ตัวละครไม่มีมาร์คตอนนี้มีตอนนี้เลย เดี๋ยวจะเนี่ยบีจะประมาณว่าคือเรื่องอ่ะ หลักวันน้องวันน้อง
นี่เป็นเอามาเป็นพ็อปด้วยเหรอ
นั่ง
อ๋อจะให้ผมสบายด้วยใช่ไหม
เผื่อบางทีไม่รู้เดี๋ยว
ได้แล้วแต่
ก็ได้
ปกติ5 4 3 2คุณจะหยุด ตกได้ตกได้ทุกวัน ไม่เป็นไร จะได้กลับบ้านตอนไหนเรา
ขอผมตาก่อน ครับ
อันเวงจะเปลี่ยนเออไม่หนาวใช่ไหม เอาเลยกลับบ้านเลย
5 4 3 2 action ครับ
เชิญก่อนเร็ว
เชิญก่อนไปกลับบ้านกัน
ไปไป ได้ อันนี้ได้อยู่ขอจอไปล่างเลยไปทางหลังนะทางต้นทางหลังนะ
เปลี่ยนโลครับเปลี่ยนโล
ไปนมเบื้องก่อน เอกครับตามล่างก่อนเดียวตีไอ้รถโก้ไปล่าง
เอาเลย คุยกันเลยคุยกันเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย คุยกันบ้างคุยกันบ้าง
กินข้าวหรือยังหิวไหม บรรยากาศดีจัง ฝนพลิกมาแล้ว
สดใสหน่อยสดใส สดใสกว่านี้หน่อยสดใสคุยอะไรกันสดใสสดใสคุย
นางเอกยกมือหน่อยยกมือชูมือหน่อยนางเอกชูมือ
นั่นแหละนั่นแหละ สดใส
นางเอกชูมือหน่อยครับ ได้ยินไหม
นางเอกชูมือหน่อยชู
น้องปลาชีนกชีมาอิด
โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำกันต่อนะครับแต่เสียดาย ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู
ไม่ได้ถ่าย
<laughs> ตอนนี้จบซีนที่สำคัญไปแล้วนะครับขอบคุณอนามัย เขาลูก
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขารูตำบลมั่ง
ใช่ ขอบคุณสถานที่นะครับ
ไอ้หนังนี่แหละไอ้ดอกกาวไป นอนกัน โอเคสมมติอ่ะว่าตามชีตโอเคอันนี้เอากอมงเลยซึ่งเราหน้าจริงจังในการชีตตอนเนี้ยสมมติตั้งแต่ไปอีกอันไปยิ้ม อันไม่ต้องเลยอันนี้แบบอันไปยิ้มเลยแบบเอออย่าเจ้านี้ช่วยจัง
อ๋อยิ้มเลย
ใช่
ตกหลุมรักหลุมรัก
ตกหลุมรักตกหลุมรักอันนี้ตกหลุมรัก
ตอนนี้ก็เดินทางไป ทุ่งสงอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยน location นะครับ
เชื่อรักและแค่แม่ชมยงว่าใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา
ในว่าโสดอยู่ในหมดละหัวใจยังว่างน้องหาไม้แฟนแต่พวกโทรตามคนงามที่ฮอกจังเสีย ในว่าเงาน้อง
เนี่ยครับจากจบ
โอเคพาผู้หญิงมา
นี่ครับแฟนตาเอก มาเป็นสักขีพยาน
พาทุกคนมาเป็นนักกีฬา
ครับ มันออกอักจากมึงไงถึงกับมันไปเลยมันก็เลยไปอักเขา
มันต้องเป็นวูดน้ำอยู่แล้วที่นอก
จากจบนะครับจากจบ
คุยกันก่อน
นางเอกคุยกันก่อนนะพี่รักน้องนะนี่กูว่านไป
รักน้องนะ
จากน้องจ๋าค่ะ โอเคนางเอกก้มหน้าตาม จุ๊บเลยจุ๊บค้างไว้ คัดของ
โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเบื้องหลัง MV นะครับเบื้องหลังการถ่าย MV เพลง ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะครับผม ก็ ไม่เคยถ่ายทำเบื้องหลังแบบนี้มาก่อนนะครับรู้สึกว่ามันสนุกดีตอนที่เรามานั่งตัดต่อนี่แหละได้เป็นการบันทึกเขาเรียกว่าบันทึกความทรงจำหน้าที่1นี่เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลย เดี๋ยวคนไม่รู้อีกว่าเป็นเบื้องหลังเพลง โอเคนะครับสำหรับMV นี้นะครับ เราก็ถ่ายกัน 2 วันเต็มๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ลองติดตาม รับชมรับฟังกันดูนะครับผมเพราะพวกเราเต็มที่มากนะครับ กับทุกผลงานเพลงที่พวกเราได้ผลิตขึ้นมานะครับ ต่อไปนี้ก็จะมีแต่ผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยรอติดตาม MV ตัวเต็ม และก็เพลงเต็มนะครับ ไม่ได้เป็นหมอแต่ขอเป็นห่วงนี่ จากพวกเราวงสวิงนะครับผมอยากดูคลิปอะไรแบบนี้อีกก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ผมจะได้มีความกล้าบ้าง นะครับ โอเค ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ MV ตัวนี้นะครับผม ทุกคนเต็มที่มากนะครับ เต็มที่เต็มที่ เต็มตี ขอบคุณครับขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ฮะ